พระธาตุพนม ตำนานพญานาคและความลี้ลับริมฝั่งโขงที่คุณอาจไม่เคยรู้ ณ ริมฝั่งแม่น้ำโขง ดินแดนที่ความเชื่อและความศรัทธาสถิตอยู่มานานนับพันปี ยอดศาสนสถานสีขาวทองสง่างาม ตั้งตระหง่านท้าทายกาลเวลา นี่คือพระธาตุพนม สถานที่บรรจุพระอุรังคธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ภายใต้ความงดงามและแรงศรัทธา กลับซ่อนไว้ด้วยปริศนาลี้ลับ ที่โลกยังไม่อาจหาคำตอบได้ทั้งหมด ย้อนกลับไปกว่า 2,500 ปี ตามตำนานอุรังคธาตุกล่าวว่า พระมหากัสสปะพร้อมพระอรหันต์500 รูป ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานณภูกำพร้า โดยได้รับการช่วยเหลือจากพญามหาชมพู และเหล่าพญานาคผู้คุ้มครองลุ่มน้ำโขง การก่อสร้างในยุคนั้นเต็มไปด้วยเรื่องอัศจรรย์ อิฐแต่ละก้อนถูกเชื่อมประสานด้วยยางไม้ และดินสูตรลับโบราณที่ไม่มีในบันทึกสมัยใหม่ ทำให้พระธาตุพนมยืนหยัดผ่านแดดฝนและสงครามมาได้นานอย่างไม่น่าเชื่อ
แต่แล้วในวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2518
ทั่วทั้งแผ่นดินต้องตกตะลึง เมื่อองค์พระธาตุพนมได้ล้มคลืนลงมาหลังจากพายุฝนกระหน่ำติดต่อกันหลายวัน ในซากปรักหักพังนั่นเอง ความลี้ลับที่ถูกปิดตายมานาน ก็ได้ปรากฏสู่สายตาชาวโลก กรุสมบัติโบราณที่เต็มไปด้วยเครื่องทองคำ อัญมณีล้ำค่า และที่สำคัญที่สุดคือ พระอบบรรจุพระอุรังคธาตุที่ยังคงสภาพสมบูรณ์อย่างน่ามหัศจรรย์ท่ามกลางอิฐนับล้านก้อนที่ถล่มลงมา ชาวบ้านในพื้นที่มักเล่าขานถึงสิ่งลี้ลับที่คอยปกปักรักษาองค์พระธาตุ มีผู้พบเห็นแสงรัศมีฉัพพรรณรังสีพุ่งออกจากยอดพระธาตุขึ้นสู่ท้องฟ้าในคืนวันเพ็ญ และที่น่าสะพรึงกลัวคือความเชื่อเรื่องพญานาค7 ตนที่ทำหน้าที่เฝ้าเวรยามในยามวิกาล บ่อยครั้งที่มีผู้บันทึกภาพกลุ่มควันที่คล้ายเงาสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เลื้อยวนอยู่รอบองค์พระธาตุ ความศรัทธาเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่า แต่มันคือจิตวิญญาณที่ฝังรากลึกอยู่ในทุกอนูของอิฐสีขาวทองแห่งนี้ พระธาตุพนมจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่โบราณสถาน แต่คือสัญลักษณ์แห่งรอยต่อระหว่างโลกมนุษย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือจินตนาการ ตราบใดที่แรงศรัทธายังไม่เสื่อมคลาย ปริศนาแห่งภูกำพร้าก็จะยังคงเป็นความลี้ลับที่รอคอยการพิสูจน์สืบไป คุณล่ะครับ เคยไปกราบพระธาตุพนมหรือไม่ หรือเคยได้ยินปาฏิหาริย์เรื่องไหนกันมาบ้าง คอมเมนต์เล่าให้เราฟังหน่อยนะครับ คำนมัสการพระธาตุพนม ตั้งนะโมสามจบ ปุริมายะ ทักขินายะ ปัจฉิมายะ อุตตรายะ เหติมายะ อุปริมายะ ทิสายะ กะปนะคิริสมิง ปัปพะเต มหากัสสะเปนะ ถาปินัง พุทธอุรังคธาตุง ศิระสา นะมามิ คำนมัสการยอดฉัตรทอง ตั้งนะโมสามจบ เสตะฉัตตัง สุวรรณรัชตัง รัตนัง ปณีตัง พุทธอุรังคะ เจติยัง อหังวันทามิ สัพพทา